สบายดีพ่อแม่พี่น้องการยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ อ่าคือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็สิออกเดินทาง ไปอัปเดตเบิ่งการสร้างบ้านของน้องเอิเพิ่นเนาะ ก็ที่ว่าเพิ่นก็ได้สร้างมาหลายวันเติบแล้วพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าบ่าวอ้วนก็บ่ได้ไปอัปเดตเนาะก็ได้ไปอัปเดตชุดแล้วก็ที่ว่าเพิ่นนั้นก็ได้ตั้งเสาเริ่มตั้งเสาแล้วแล้วเนาะ ก็ คือว่าในช่วงนี้มันก็ เนื่องจากว่าสภาพดินฟ้าอากาศ มันก็ช่วงนี้ก็ฝนจะตกมันก็ลำบากในการไปการมาเนาะ ก็คือมื้อวานนี้บ่าวลีเพิ่นก็ได้สั่งที่ว่าเป็น บล็อก เป็นดินบล็อกเป็นทรายเป็นแม่นหยังนะเนาะจะ ไปก่อเนาะ ก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้นำพาท่านผู้ชม นี่ไปเบิ่ง ว่า เพิ่นจะสร้างบ้านเพิ่นนี่สำเร็จพอไสแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เราก็สิได้ออกเดินทางไปพร้อมกันเลยพี่น้อง ก็โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าบ้านของน้องเออเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่เพื่อนพี่น้องทางเฮาย่างเข้ามาแล้วว่าฝนตกพี่น้อง สองวันก่อนฝนตก ทางเฮามาเนาะ นี่ดินมันจะติดเกือบดีขนาดเลยพี่น้อง ฝนตก นี่คือจะเป็นเฮือนเนาะ เพิ่นก็ได้มุงไปแล้วเนาะพี่น้อง คือแต่ก็ยังมุงก็ยังบ่แล้วเทื่อพี่น้องเนาะ ก็คือที่เราเห็นนำกันแหละ ก็ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ให้การช่วยเหลือมา ก็ซื้อจะเป็นอุปกรณ์สร้างเรือนเองเนาะ ก็ที่ว่าในการเฮ็ดเรือนนี่ก็จะให้ทางเจ้าของเรือนนี่เฮ็ดเองเลยพี่น้องเนาะ ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นให้การช่วยเหลือมาตืมเนาะ ก็คือเพิ่นจะให้การช่วยเหลือทางด้านฝาเรือนเนาะ ก็คือเขาเจ้าจะได้สมทบทุนซื้อบล็อกนี่มาก่อเนาะ ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้สั่งมาสองวันแล้วแหละเนาะ แต่ว่าเราก็ยังบ่ได้ขึ้นมาอัปเดตพี่ให้น้องเบิ่งก่อน เนื่องจากว่าสภาพดินฟ้าอากาศเนาะ ก็คือเราจะได้ก่อขึ้นนี่ห้าก้อนพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าก้อนเนาะ ส่ำนี้ หลังจากที่ว่าก่อแล้วแล้วเราก็จะได้เทคาน ถอกคานทับ ทับหลังดินบล็อกนี้เนาะ เราก็จะได้ตีไม้ใส่แล้วก็จะเอาฝาไม้เหี้ยนี่ใส่เนาะ นี่ฝาไม้เหี้ยเพิ่นก็ได้เตรียมมาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าทางสร้างที่ว่าบ่าวลีเพิ่นนั้นจ้างให้มาก่อให้เนาะ คันว่าจะให้เจ้าของเรือนเฮ็ดเองเลยก็คือสิล่าช้าไปพี่น้องนี่ เพิ่นก็ได้มุงแล้วเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ลบแปเทื่อ ละเอียดดีพี่น้องเนาะ ก็สิแน่นหนาพอสมควรนะพี่น้องนี่ ตอนนี้ก็จะเป็นกองแงบออกไปที่ว่าเป็นบ่อนแต่งอยู่ครัวกินพี่น้อง คักหลายเนาะ เราจะได้ก่อออกมาอีกห้องหนึ่ง สองเมตรเนาะ อ่า ฝนตก เบิ่งภาพทำเลี้ยวลงไปก็เห็นกลางทุ่งนาภูผาป่าเขาที่สวยสดงดงามเขียวอุ่มทุ่มเลยพี่น้องเนาะนี่ อ่า ฟ้าก็มืดครึ้มมาตึมพี่น้อง ก็คือน่าจะฝนตึมแล้วพี่น้องเนาะนี่ พอดีว่าอ้วนมาก็ฝนฝอยๆๆลงแล้ว อ่าเด้อ งามหลายเนาะพี่น้องธรรมชาติเนาะ นี่ นี่สร้างมันก็จะได้เริ่มที่ว่าก่ออีกเนาะมื้อนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นประตูเลยพี่น้อง อืม สบายดีสร้าง
สบายดี
อ่า มาก่อผู้เดียวเนี่ย
เดี๋ยว
ก่อผู้เดียวเลย <laughs> คือว่าสร้างสิมาก่อผู้เดียว คือบ่ซอกหมูมาก่อซอย
มี
บ่มีไผมาซอย อ่า
เขาบ่อยู่มีเวียกเฮ็ดอย่าง
โอ้ เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกหมดเนาะ
ช่วงนี้มีเวียกหลาย
อืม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 อันนี้สร้างบ่กำลัง
ตกได้ก็ยัง
อันนี้ก่อก่อแต่วานนี้พุ่นน่ะก่อมื้อนี้แหละ
ก็มี
ก่อมื้อนี้ สร้างเพิ่นก่อมื้อนี้เนาะ นี่พี่น้อง นี่ ก่ออย่างละเอียดเลยเนาะ กะจักมื้อสิแล้วนี่
สองมื้อแหละ
กะสองมื้อสิแล้วเนาะ สร้างเพิ่นว่ากะก่อนี่สองมื้อสิแล้วเนาะ อ้าวน้องเอ๋อแล้วบ่มามุงต่อมื้อนี้ลาวบ่ทันมาแท้
บ่
ยังยังบ่ทันมาเนาะ อืม ก็คือ
ออกนำ
น้องเอ๋อเพิ่นยังบ่ทันมาเทื่อพอดีบ่าวอ้วนก็ได้มาแต่เช้าเพราะว่าย้านสายมาย้านฝนตกแรงพี่น้อง นี่ เพิ่นมาซ้ำมุงมื้อนี้ก็น่าจะแล้วเนาะก็คือก็ยังแต่สองสามแผ่นก็จะ ได้ลบแปลนเติมก็น่าจะแล้วอยู่เนาะ เติมสองวัน สร้างเพิ่นว่าเพิ่นก็จะก่อแล้วหลังจากที่เพิ่นก่อแล้วก็จะได้ ถอกคานทับแล้วก็จะได้เอาไม้เส้นฝาหันใส่ ก็จะได้สานฝาไม้ใส่เนาะ นี่พี่น้อง กับหลังคาก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ก็งามอยู่เนาะ ในการมุงเรือน ของน้องเอ๋อเพิ่นเนาะ ตูประตูเข้าบ้านเขาเจ้าจะใส่ทางนี้เลยพี่น้อง ว่าเบื้องนั้นเขาเจ้าก็จะได้ก่อตันหมดเนาะเพราะว่า เขาเจ้าใส่ทางนี้มันจะ ดินยังว่างทางนี้เขาเจ้าจะเป็นเดินบ้านเนาะจะเป็นหน้าบ้านทางนี้เนาะ เพราะว่าทางนี้จะเข้ามาทางนี้พี่น้องเราจะบ่ได้มาทางนี้แล้วพี่น้อง ทางที่ว่าเราย่างเข้ามานี่มันจะบ่แม่นแล้วเนาะ เพราะว่าตอนหน้าไปเพิ่นจะมาเที่ยวมาทางนี้ เพราะว่ามันจะมี ทางชาวบ้านก็จะ แบ่งตัดเป็นทางซอยออกมานี่เนาะนี่ จะแบ่งตัดทางซอยออกมานี่นี่ ไปตามวางนี่แหละเนาะ เขาเจ้าก็มีแผนที่จะเฮ็ดทางซอยบ้านออกมานี่ ฉะนั้นน้องเอ๋อเพิ่นก็จะได้เฮ็ด ประตูเข้าเรือนทางนี้เนาะเพราะว่าตอนหน้าไปมีทางมานี่มันก็จะสะดวกสบายตึม ก็คาดว่าตึม สี่ห้า วันก็น่าจะสำเร็จแล้วพี่น้อง เนี่ยเพิ่นก็ได้เตรียมที่ว่าสานเป็นฝาได้แล้วเนาะ นี่พี่น้อง ตัวนี้จะเป็น เขาเจ้าจะสานใส่สีหน้ามัน เขาเจ้าจะใส่สีหน้าเนาะ ตัวทางในเขาเจ้าจะได้ตอกไม้เปลี่ยนใช่เนาะ เขาเจ้าจะตอกไม้เปลี่ยนใช่เนาะ ตัวที่ว่าเขาสานแล้วนี่เขาเจ้าเจ้าจะมาใส่ทางนี้นี่ เจ้าจะมาใส่ทางนี้ เนาะใส่ทางนี้ ก็แน่นหนาพอสมควรอยู่พี่น้องเฮือนเพิ่น การมุงก็ละเอียดดีอยู่เนาะ นี่ ครับดีเนาะ อันนี้หลังจากที่ว่าก่อแล้วแตกสำเร็จแล้วเราก็ เรายังสิได้ เทพื้น ก็โอเคไปพี่น้องสำหรับการเข้ามา อัปเดตการสร้างบ้านของน้องเอิในครั้งนี้เนาะ บ่าวอ้วนก็สิได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งคร่าวๆส่ำนี้เนาะ ก็คือตึมเสียวันก็น่าจะแล้วแล้วแหละพี่น้องหลังจากที่ว่า เพิ่นสร้างสำเร็จแล้วเนาะบ่าวอ้วนก็สิได้เข้ามาอัปเดตให้พี่ให้น้องและท่านผู้ชม นี่ได้เบิ่งได้เห็นนำกันว่าเรือนของเพิ่น หลังจากที่ว่าสร้างสำเร็จแล้วมันสิสวยงามส่ำใดเนาะ เราก็คอยออกมาลุ้นนำกันว่าเรือนของเพิ่นนี่จะ ลุ้นนำกันเลยออกมาเลยเนาะว่าจะสวยงามส่ำใดเนาะก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วน ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะ ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง